ไปที่จังหวัดลำพูน จัดงานแถลงข่าวการจัดงานสักการะพระนางจามเทวีและงานฤดูหนาวจังหวัดลำพูน จังหวัดลำพูนจัดงานแถลงข่าวการจัดงานสักการะพระนางจามเทวีและงานฤดูหนาว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน จนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เทิดพระเกียรติพระนางจามเทวี ปฐมกษัตริย์เมืองลำพูน ผู้ทรงก่อตั้งนครหริภุญชัยมาแล้วกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี นายปิยพงศ์ ชูวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน พร้อมด้วย นางณัฐพร ชูวงศ์ รักษาราชการแทนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูน นายปรีชา สมชัย ปลัดจังหวัดลำพูน นายรุ่งโรจน์ สุนทร ท้องถิ่นจังหวัด และนางลัดดา พรหมเมือง พัฒนาการจังหวัดลำพูน ร่วมแถลงข่าว การจัดงานสักการะพระนางจามเทวี และงานฤดูหนาวจังหวัดลำพูน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเทิดพระเกียรติพระนางจามเทวี ปฐมกษัตริย์เมืองลำพูน ผู้ทรงก่อตั้งนครหริภุญชัย มาแล้วกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี ในปีนี้จัดภายใต้การแสดงความอาลัยถวายพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งจังหวัดลำพูนมีการปรับเปลี่ยนกิจกรรมต่างๆ ให้สอดรับกับช่วงเวลาของการไว้อาลัยพระองค์ท่าน โดยเฉพาะกิจกรรม ณ เวทีกลางภาคค่ำ และบูธนิทรรศการต่างๆค่ะ อย่างไรก็ตามการจัดงานดังกล่าวยังคงเป็นการส่งเสริมการแสดงศิลปวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของจังหวัดลำพูน ส่งเสริมและสนับสนุนโครงการ หนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เข้าชมและเลือกซื้อสินค้าไว้เป็นของฝากของที่ระลึก ของขวัญในช่วงปีใหม่ พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยจะมีพิธีเปิดในวันแรกของการจัดงานก็คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ นอกจากนี้ภายในงานมีการจัดกิจกรรมออกร้านมัจฉากาชาด โดยในแต่ละคืนจะมีการจำหน่ายบัตรมัจฉากาชาดในราคาฉบับละ ยี่สิบ บาท เพื่อให้ได้ลุ้นของรางวัลเช่นรถจักรยานยนต์ โทรทัศน์ ตู้เย็น พัดลม รถจักรยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้าและรางวัลอื่นๆ อีกมากมายค่ะ โดยจำหน่ายบัตรตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกาตลอดการจัดงาน รายได้ทั้งหมดจะนำไปใช้ประโยชน์ในการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ผู้ยากไร้และด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดลำพูน และตลอดการจัดงาน สิบ วัน สิบ คืน ยังมีกิจกรรมการประกวดนางสาวลำพูน การแสดงของหน่วยงานต่างๆ รวมถึงการแสดงวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดลำพูนเป็นต้น จังหวัดลำพูนจึงขอเชิญชวนมาเที่ยวงานสักการะพระนางจามเทวี และงานฤดูหนาวจังหวัดลำพูน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน จนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ณ พื้นที่เอกชน บ้านแม่สาร ป่าแดด อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน นิว ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน กนิกา วิจิตรสกลการ สุทธิสม น้อยหา ภาพข่าว พลดาสุวรรณ รายงาน